Mazda BT50 Pro 2.2V ปี 2018 ครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ 398,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีท่านครับ ผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศครับ เจอกับผมเจอกับสิ่งดีๆ ที่มาบอกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มี Mazda นะครับ ปี 2018 คันนี้นะครับ ราคาถูกมากๆนะครับ 398,000 บาทนะครับ รถสวยเดิมรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ 100% เผื่อท่านหาอยู่ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ สำหรับ Mazda นะครับ 2.2V ปี 2018 คันนี้นะครับ ต้องบอกว่ารถสวยไม่น้อยนะฮะ น่าใช้มากๆ อีกคันหนึ่งทีเดียวนะครับผม คันนี้เป็นรุ่นตัวเตี้ยนะครับผม ปี 2018 ครับ อ่ะ ก่อนอื่นนะฮะ เรา อุ่นใจเลยนะครับ นี่โชว์ก่อนนะฮะ อุ่นใจซื้อมือ 2 มองหาโลโก้ Good Inspection นะครับ ก็เรียกว่าบริษัท ตรวจสภาพรถยนต์ใช้แล้วนะครับ อันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะฮะ ตอนนี้ก็คือมา เรียกว่ามากับเราด้วยนะครับผม ก็เรียกว่าเพิ่มคุณภาพอีก ทางหนึ่งนะครับ ที่ให้ทุกท่านนะครับ ได้รถสวยดีราคาถูกไปใช้งานนะครับแต่ใครสนใจหาคันนี้นะครับ สีดำสวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ปี 2018 นะครับ Mazda 2.2V ครับ มาด้วยไฟหน้าขนาดใหญ่เลยนะครับผมนะ กระจังหน้านะครับ รูปตัว V นะครับผม สวยครับ คันนี้สวยเดิมนะครับ สวยเดิมนะฮะ ไม่มีการเก็บสีเลยรอเก็บรอยนะใดๆทั้งสิ้นนะครับ สวยเดิมจริงๆนะครับ สีดำนะหาสวยแบบนี้หายากนะครับ เพราะส่วนมากก็สีดำมักมีริ้วรอยมาเนาะ นะกับ Mazda BT50 Pro ครับ ถ้าท่านหาอยู่นะครับรีบตัดสินใจเลยนะครับ บริการทำสัญญาแล้วก็ส่งมอบรถให้ถึงที่นะครับ นะอยู่ที่บ้านนะครับก็ทำสัญญาได้นะ ไม่ต้องห่วงครับ เรามีรถสไลด์นะครับ เรามีบริการส่งนะครับ ถ้าอยู่ไกลๆก็มีเทรลเลอร์นะครับ ส่งให้นะครับ มั่นใจได้เลยครับ กับรถสวยราคาถูกศรีสะเกษพงษ์นิเวศกับเซลโยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในด้วยกันครับ คันนี้เป็นแบบรถแบบ Open Cab นะครับ แคปเปิดได้นะคะ กว้างเลยทีเดียวนะครับ ภายในนะครับ นี่ แคปเปิดได้แบบ Open Cab นะครับ กระจกเป็นแบบกระจกไฟฟ้านะครับ มาด้วยกุญแจแบบรีโมทนะครับ เลขไมล์นะครับ 24,449 กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะฮะ มาด้วย หน้าจอหน้าปัดตามสไตล์ของ Mazda เขาเลยทีเดียวนะครับ เป็นเกียร์เมนนวลนะครับ 6 สปีดนะครับ ช่องเก็บของช่องวางของต่างๆ ภายในเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ สวยงามเอาเรื่องเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังก็กว้างพอควรเลยนะครับ มีช่องไฟ 12 โวลต์ตรงนี้ด้วยนะ ถือว่าใส่ใจ ในการทำเลยทีเดียวนะครับเพราะเป็นรถรุ่นใหม่ๆเนาะ รับประกันนะครับรถเดิมสวยนะครับไม่มีอุบัติเหตุ 100% ครับคันนี้ ซื้อไปแล้ว 3 วันนะครับพารถเข้าไปตรวจนะไม่ว่าตรวจที่ศูนย์ นะครับช่างผู้ชำนาญการต่างๆนะครับ หากรถชนมาแค่คืบเดียวนะครับทางร้านรับซื้อคืนนะ และให้ค่าเสียเวลาอีก 100,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ สวยเดิมครับมากๆเลยเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถดูกันนะครับ นะครับทุกอย่างสมบูรณ์ครับเครื่องยนต์เกียร์นะครับ เครื่องเสียงต่างๆนะครับแอร์เป็นระบบปรับเมนวลนะฮะ นะครับเสียงเพลงเพราะเลย นะครับมาด้วยหน้าปัดหน้าดิจิตอลนะครับบอกรายละเอียดเรา นิดหนึ่งนะฮะ <laughs> นะครับแอร์แบ็ก2ลูกครับฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะครับคันนี้ นะฮะ ทุกอย่างสมบูรณ์มากๆเลยนะครับไฟทุกอย่างติดนะครับ รถยังใหม่อยู่เลยและกลิ่นยังใหม่อยู่เลยนะครับเนี่ย ไอ้นี้ยังไม่ให้พลาสติกตรงนี้ยังไม่เอาออกเลยนะครับ นะฮะ 24,459 กิโลเมตรครับ โอ้โหทำไมจะถูกขนาดนี้นะครับนะกระจกก็สามารถปรับขึ้นลงสูงต่ำได้นะฮะ คันนี้นะครับ เกียร์เมนวล5 6 สปีดนะครับ6 สปีดนะครับเกียร์ R นะครับนะกดขึ้นนะฮะกดขึ้นนะครับ กดขึ้นกดขึ้นอย่างนี้แล้วก็ตบ นะครับซ้ายสุดนะครับนี่คือเกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับรุ่น Mazda ตัวใหม่นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดู ห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ ศรีสะเกษพงษ์นิเวศของเรานะครับตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับอยู่ตรงข้ามวัดหลวงนะครับอยู่เส้นหลักเลยนะครับเส้นหลักที่จะไปอุบลนะฮะ ถ้าท่านมานะครับมาไม่ถูกก็โทรสอบถามกันได้นะครับ ช่วงนี้เราปล่อยรถนะฮะไกลๆเยอะมากๆนะครับ มุกดาหารนะฮะหนองคายโอ้โหนะลูกค้าจากไกลๆเยอะมากเลยครับขอบคุณที่ติดตามชมกันนะครับ คันนี้เดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะฮะ เดิมๆน็อตไม่มีขยับนะครับ สวยเดิมอย่างนี้นะครับรับประกันนะฮะ6 เดือน 20,000 กิโลเมตรนะครับ ซื้อไปสบายใจแน่นอนครับดูแลน้ำมันเครื่อง ดูแลน้ำมันรถนะครับอย่าให้หมด นะใช้งานยาวๆครับ ซื้อถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนนะครับ นะ ใช้เงินออกรถน้อยๆนะครับ นะดอกเบี้ยพิเศษสุดเลยครับ 2.79 นะครับสำหรับท่านที่มีเครดิตดีนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยครับ เซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ 0614744451 โทรหรือ LINE แอดเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากติดตามช่องทาง YouTube ผมด้วยนะครับ แล้วก็เพจร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศ แล้วก็ช่องทาง YouTube ของร้านด้วยนะครับผมพงษ์นิเวศกรุ๊ปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมติดตามฟังครับ ขอบคุณครับ